ลองเอาซื้อมาใช้
แน่แน่
ก็เลยว่าเผื่อเพื่อนไลฟ์สดเหรอเอานี่ใส่หน้าเลยแล้วก็ปรับแสงมันปรับแสงได้ไง
นี่ไง มื้ออื่นเนี้ยจะไปไลฟ์นี่ไปขายเลขนั่นตอนมื้ออื่น
อ๋อ ตะแรงไปอย่างเอาสิเมือ
โดย นี่ค่ะเชื่อ้
บ่ฮู้แล วแม่
เอาซื้อเมื่อไว้เถอะจ้ะ
ก็ว่าสิ
อันลูกมาได้จักมือล่ะ
ทีแรกว่าสิไปลักซาวแต่ว่าบัดนี้เปลี่ยนแผนว่าสิไปเซโปน
ลูกมาจากมือล่ะ ใจโอ้ยดีใจเลยน้องชาวเจ้าค่ะ
อ๋อส่งมาโอ้ยทีแรกว่าผมมีบอนพักก็เลยวางแผนว่าสิเอาอันเครื่องมาไว้ฝั่งนี้นี่ก่อนแล้วสิได้ไปนอน
เอา เนี่ย
มหาไซ
ล้างไว้
บัดนี้เรามาฮอดเลยข้าเจ้าหลุดออกพอดีตอนเช้า
อันนี้จะได้ให้นางวันเพิ่นแล้ว
ตื่นแต่ตี 5ทุกคนอาบน้ำหลับบุกมาเสื้อแขนยาว2ตัวกะ บ่พอ
อยากจะไปอ่าน FC ว่าน้ำเพชรมีอันขาตั้งกล้องไม่แล้ว
นี่
ตอนนั้นก็โอนค่าขนมให้นะ
เอามาเปิดดูพร้อมกันทุกคน นะ
เพิ่นโอนค่าขนม
มาส่งมาเป็นอาทิตย์เหรอได เอานี่
โอ้นี่ไงแม่
เออเป็นแบบนี้บ่
บ ติดกระทะแบบนี้ฮะแต่ว่าอย่าคัดแหงคือแช่น้ำแล้วมันพุออกแล้วก็ถูแบบเอาฟองน้ำเบาๆนะถูมันต้อง
โอ้
อันนี้มันเคลือบ
บ่ได้เอาสกอตเล็กบ่
มันเคลือบถ้าถูออกมันสิเป็นสนิมมันสิเป็นเล็กนะทางในฮะ
พ่องวดที ไม่
ไอ้นี่ทุกคน
อีกตัวเดียวค่ะ
ถ้าผู้ใดต้องการเดี๋ยวปักหมุดให้
นี่สวยแล้ว โอเคพอดีอุ่นเลย
โอเค โอเคทุกคน อ่ะประมาณนี้เนาะ
<laughs> ได้เสื้อใหม่
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะอันนี้น้องน้ำเพชร
ดูเสื้อใหม่ค่ะ
บ้านธาตุ
บรรทัด
นะครับ
เมืองยมราช
อันนี้เพื่อกสิไปน้ำบ่หรือไปผู้เดียว
คนเดียวนี่นะ
อ๋อโอเคโอเคทุกคน
โอ้น้องมืออื่นเพิ่นสิกลับ
สวัสดีครับทุกคนเมื่อนี้ มาฮอดลาวแล้วกัน นัดสาวน้ำเพชรไว้นะครับ ว่าสิกินหมูกระทะกันแต่มาเบิ่งก่อนเดี๋ยวมาวางแผนใหม่ว่าสิเป็นจังไดเนาะเพราะว่าเอามาสาย <laughs> เอามาสายเพื่อหาที่พักนะครับ ตั้งที่ออกมาแต่เช้าพอได้แต่หนาวแฮะนี่ฮะ เอ้าปิดบ้าน <laughs> มันปิดเหือน เปิดปะ เปิดปะ เปิดก่อนเราเลิกเข้าไปก่อน ขออนุญาต ลากเลยนี่อัน สิเจ็บ สบายดี <laughs> ลักเข้ามาเลย สวัสดีครับ โอ้ฮอดแล้ว โอ้นี่ตัวหมูหันเนาะ หมูหันเหรอ อ่ะโอ้นึกว่าเพิ่นปิดไว้เลย สวัสดียามเช้าทุกคน กินข้าวล่ะ กินแล้ว
ค่ะ
เอาเปลี่ยนแผนเป็นมื้อแลงหรือมื้ออื่นเช้าดีปะ
โดยมื้อใดก็ได้
เนาะมื้อแลงก็ได้เนาะ
โดยมื้อใดก็ได้
เพราะว่า <laughs> เอายากซ้านำให้เขาเจ้าอนามัยห้องมันมีห้องว่างอยู่แต่ว่าถ้ามาเช้านะ
โดย
เอาตอนนั้นฮะเบาเก้าไปจังไหนคือว่าเต็ม
บ่าวเก้าอะมากับไอเอก
เพิ่นไปบ่อนนี้บ่อุ่นสีนี่บ่
นี่เหมือนพุทธวงศ์
โอ้ยมันเต็มเบิดเลยครับ คุณซีนี่ว่างอยู่ถ้ามาเช้า
เดี๋ยวเพิ่น
นี่นะครับน้อง
น้ำเพชร
น้ำเพชร
<laughs> สวัสดี
1 เดือนผ่านไปนะครับ
สบายดีเอ้ย
กลับมาใช้ละสาวลันเพื่อนเฮ็ดหยัง
สาวรันช่วยหน้าอยู่พุ่น
กำลังเฮ็ดหยัง
ช่วยหน้า นี่บอก
กำลังเฮ็ดหยัง
กำลังสิไปเล่นน้ำหมู
อ๋อกำลังสิไปเล่นน้ำหมูอีก
หมู่เรามาแต่นั้น เรามาแต่ตะแคงเราไปลิน
อ๋อ ไปเล่นอยู่ไส
เราไปดินนี่เฮือนเราอยู่นี่
อ๋อผู้สาวอ่ะ
โดย
อ้าว โสดปะ
<laughs> ช่วย
ว่ามันต้องตามเลยแหละสบายดี
ถามว่า มื้ออื่นเพิ่นสิกลับหั้นนะ
อ๋อเมื่อมันสิกลับเดี๋ยวเราสิตามไปแต่ว่าเดี๋ยวมีของมาต้อน แต่ว่าเดี๋ยวแล้วเราค่อยมารีวิว
รีวิวกระทะ
กระทะจะเบิ่ง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่อยเปิดเนาะ
ค่อยเปิดเนี่ยค่อยเปิด
แล้วค่อยเปิดเดี๋ยวเราสิอันนั้นก่อน
ในของใหม่
เดี๋ยวเราสิอันนั้น เพราะว่ารอบนั้นบอกว่าสิเอากระทะแบบนี้มาแล้วก็จ้างเนื้อกิน
นี่มันคืออหยังมันคือกระทะ
กระทะ ตั้งเตาแบบนี้นะแล้วก็ย่างใส่นี่นะ
อ๋อ
แบบหมูกระทะแต่ว่าบ่มีหม้อ
เลย
น้ำ
เอาย่างใส่เตาถ่าน โอ้
แบบนี้แหละ
แบบได้ว่า
มันเป็นกระทะแบบแบนๆนะแล้วก็วางลงแล้วก็
โดย บ่จัก
เดี๋ยวค่อยมารีวิวเดี๋ยวค่อยมาเปิดพร้อมกัน
ได้ๆๆๆ
แล้วกันนี่ถือไว้เด้อ
เฮ้น้องลั่นเราได้กระทะแล้วนะน้องลั่นเนี่ย
อันนี้เหรอเสื้อ
เสื้อ
อันนี้ฝากเอื้อย
เอ้ย
ฝากเจ้านี่แหละ
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> เสื้อแขนยาว นี่
น้องเราได้เสื้อกันยาวแล้ว
อีก
หาตั้งกล้องโอ้บอกว่าจะเอามาฝากให้มื้อนั้น
ขาตั้งกล้องใหม่ทุกคน
ตอนนี้ตอนของน้องหั่นของไอ้เอกเอาให้น้องถือไปนำเลยได้มื้อวานนี้เมื่อคืนนี้น้องถือไปยามอยู่โดยน้องถือไปยามอยู่อัน
เหรอ ไหนเบิ่งดู
อยู่บ้านนาด่านนี่ของเพิ่นซื้อให้
อ้าว
ของไอ้เอกซื้อให้
มันไม่ใช่ว่าแต่ว่ามันบอกคือรุ่นเดียวกัน
ตอนนี้น้องเอาไปไลฟ์สดแล้วมัน ตกแล้วมันเตะออกแล้วมันติดใจนะ
อ๋อนี่ของเรานี้
แต่ว่าไปขายเลขอยู่พุ่นมื้ออื่นไปเลยนี่ค่ะ
ใส่มาเด้อ
มื้ออื่นเอาไปขายเลข
ของเราใหญ่ก่อน
โอ้สวยจังเลยขอบคุณค่ะ
ของเราสูงกว่า
<laughs> เดี๋ยวจะให้น้องรันเลยตอนเนี้ย
<laughs> เอกไหน เอกยัง
โอ้ยาว
เอาเบิ่งดู
ตอนนี้มันยาวปานไหน
นี่ทุกคน ใส่
ตอนนี้ของไอ้เอกเพิ่นอันนั้นเพิ่นซื้อมาฝากตอนฮู้จัก
ตอนแรกเหรอ
ตอนแรกๆเพิ่นว่าเฮ็ดแม่สิอันน้องเฮ็ดแม่เดี๋ยวน้องก็เฮ็ด คืออ้ายเพิ่นเดียว
อ๋อตอนแรกเลยมันมีไฟข้างบนนะ
ตอนแรกมันมีไฟแต่เดี๋ยวนี้น้องเอาไปไลฟ์สดขายเลขแล้วบัดแล้วลมมันมีช่วงลมตอนนั้นแล้วมันอันนั้น
ตอนนี้พังแล้ว อันนี้บ่มีไฟแต่ว่า
มันแตกเลย
อันนี้ครับบ่มีไฟแต่ว่ามีไฟให้
โอ้จริงหรือ
ยังไง
โอ้ <laughs> เพิ่งตามหาตอนนั้นเนี่ยน้องว่าถามอันในเฟซนั่นเด้เขาเจ้าขายแบบมีไฟค่ะนี่เดี๋ยวก็เจ้าอันนั้น
นี่ไงเน็บใส่โทรศัพท์ จ้า
โอ้ ตอนนี้น้องรันเดี๋ยวจะให้น้องรันตอนเนี้ยอ๋อ
นี่ครับ
ได้รุ่นตัวมีไฟแล้ว <laughs> เนี่ยเอาไปก่อน
สบายดีเบ้
เนี่ยไม่อยากหนูได้เสื้อแล้วด้วยพี่ซื้อมาฝากเนี่ย
อ่ะเปิดเสื้อดู
เดี๋ยวเบิ่งดู เอาวางไว้ก่อนบอกกระทะฮะ
<laughs> ไม่ได้นะกระทะของหนู
ไอ้เพียงงามแล้ว
อันนี้ลองเอาซื้อมาใช้
แน่แน่
ก็เลยว่าเผื่อเพื่อนไลฟ์สดเหรอเอานี่ใส่หน้าเลยแล้วก็ปรับแสงมันปรับแสงได้ไง
นี่ไง มื้ออื่นเนี้ยจะไปไลฟ์นี่ไปขายเลขนั่นตอนมื้ออื่น
อ๋อ ตอนแรงไปอย่างเอาชิเมือ
โดย นี่ค่ะเชื่อ้
บ่ฮู้แล วแม่
เอาซื้อเมื่อไว้เถอะจ้ะ
ก็ว่าสิ
อันลูกมาได้จากมือล่ะ
คือแรกว่าสิไปลักซาวแต่ว่าบัดนี้เปลี่ยนแผนว่าสิไปเซโปน
ลูกมาจากมือล่ะ
<chuckles> เพิ่งมาเมื่อวานค่ะ
โอ้
ก็เลยว่าสิไป
บ่ เสียนัง
ไป อหย่างบุรพาปะ
อ๋อ
เส้นมหาชัยบุรพาดีปะ บุรพาเซโปน
บ่ น่าจะดีแล้วมั้งช่วงเนี้ย
อ๋อนั่นแหละ
โอ้
เนี่ยคิดใหม่ที่แรกว่าไปพุ่นผัดโอ้มันมีแต่ขับ
หมูเบี้ยไอ้แกว่าไว้
ไปขึ้นกินข้าว
รถหลาย
กินข้าวก่อนนะแม่ลูกจะกลับฮะ
กินข้าวก่อน
บริการได้กลับ
อืม
กินข้าวกับเนี่ย
กินข้าวกับ
เอ้ยเออนั่งง่วงที่นะ
นั่งอยู่ยังอยู่
อ๋อ
เนี่ย
มื้อแรงโอ้มื้อแรงมื้อแรงบ่หรือมื้อเช้า
มื้อแลงก็ได้มื้อเช้าก็ได้โดย
มื้อแรงเนาะ บัดนี้สิไปพุ้นแล้วก็สิ
ถ้าว่ามื้อแลงมาแหละตอนสวยจังน้อยน้องสิไปเก็บผักท่าเก็บผักหอมผักบัวหัวหอมท่า
บัดนี้สิไปในฮี สิฟ้ากลับมาแล้วสิซื้อซีนมา
โดย
ซีนหมูหรือซีนงัว
สิ้นยัง
โอ้ยกินยังกระบฮูละลูกเอ้ย
ยั
<laughs> เอา
กินได้
งก็ได้
มากินซีนดาดซีนดาด
ก็
นี่แม่เนี่ยกระทะใหม่เนี่ย
นี่กระทะใหม่ ลองกระทะใหม่
เออลูกซื้อมาให้บ่
เดี๋ยวเขาก็ยังไม่ได้เปิดมาลองเปิดเหมือนกันได้ไหม
ติดตามเนาะ
เปิด
ขอบใจโอ้ยดีใจเลยน้องชาวเจ้าค่ะ
ส่งมา อ๋อส่งมาโอ้ยทีแรกว่าผมมีบอนพักกันเลยวางแผนว่าสิเอาอันเครื่องมาไว้ฝั่งนี้นี่ก่อนแล้วสิได้ไปนอน
เอา เนี่ย
มหาไซ
วางไว้
บัดนี้เรามาฮอดเลยข้าเจ้าหลุดออกพอดีตอนเช้า
อันนี้จะได้ให้นางวันเพิ่นแล้ว
ตื่นแต่ตี 5ทุกคนอาบน้ำหลับบุกมาเสื้อแขนยาวสองตัวกะ บ่พอ
อยากจะไปอัด FC ว่าน้ำเพชรมีอันขาตั้งกล้องใหม่แล้ว
นี่
ตอนนั้นก็โอนค่าขนมให้นะ
เอามาเปิดดูพร้อมกันทุกคน นะ
เพิ่นโอนค่าขนม
มาส่งมาเป็นอาทิตย์เหรอได้ เอานี่
โอ้นี่ไงแม่
เออเป็นแบบนี้บ่
บ ติดกระทะแบบนี้ฮะแต่ว่าอย่าคัดแหงคือแช่น้ำแล้วมันพุออกแล้วก็ถูแบบเอาฟองน้ำเบาๆนะถูบ่ต้อง
โอ้
อันนี้มันเคลือบ
บ่ได้เอาสกอตเล็กบ่โอ้
มันเคลือบถ้าถูออกมันสิเป็นสนิมมันสิเป็นเล็กนะทางในฮะ
พ่องวดที ไม่
ไอ้นี่ทุกคน
อีกตัวเด็กอ่ะ
ถ้าผู้ใดต้องการเดี๋ยวปักหมุดให้ <laughs> เดี๋ยวให้มันรีวิวให้เลย
สนใจสั่งซื้อกระทะกับน้ำเพชรได้นะคะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า <laughs> เราจะส่งที่ไหน
อันนี้ผมกันสั่งมาคือกัน <laughs> สั่งมาให้คือกันอ่ะ
<laughs> บ่ฮู้ว่าจะส่งทางไหนดี ได้กระทะแล้ว
เรียบร้อย เอาใส่ถุง
ใส่ถุงครับเออมื้ออื่นเพิ่นเลยจะไปลองของใหม่
อ่ะ
บ่ได้มาไหมบ่
นี่
อืม
เอาใหม่ไฟใหม่
ได
มาไหม
้ ขาตั้งกล้องใหม่ได้เสื้อใหม่ได้กระทะใหม่โอ้ปีใหม่แล้วได้ของใหม่มาเลย
ปีใหม่ได้ของใหม่
อืม
เออ
แล้วก็สิมาเอา
นั
อันนี้เมื่อ่น้ำเมื่อใหม่
น เจ้าเพชรมาหาเจ้าเพชรไหม
บ
เจ้าเพชรบ่ให้ขนม
สบาย่ดี
เดี๋ยว
ได้
มาเร็ว
นี่ขนมเนี่ย
ขนมผมบ่ได้ซื้อมาเมื่อวานดีแจกเบิด ร้านเวียดก็มีแต่ร้านปิดนะโอ้นี่เหลือห่อเดียว
เนี่ยมาเอาน้ำไอ้ไว้นะ
อันนี้
เรามีแล้วน้อยเดียว
แม่ขนมแม่
เหลือห่อน้อยห่อเดียวว่าสิไปตลาดที่เรียกว่าเข้ามาแล้วว่าสิไปซื้อ
ไรกันฮะ
เนื้อมาเหรอเปลี่ยนแผนซะบ่วะ
น้องลันน้องลัน
ขายว่าคือมาหลายฉันว่าเป็นดาวดาว มา
เอานี่
ฮะ มาอู้แปะที่น้อย
เหลือห่อเดียวเฉย
เออลาแปะ แม่ตัดไปอื่นอะไร เป็นแน่โดเพียงบอลบอลแหละแปะไหนกัน
แม่
ไหนเนี่ยปวดที
จักปี
เนี่ยอมกับบุกบับใหญ่แรกอะหมอกับพ่อหมอไอ้
จักปีแล้วนะ 2 ปีปลายเบากว่าแซนดี้
อะไรไปกู
<laughs> เบาขนาด
จังแบบเม็ดเชิญดอก
ดอก ตัวน้อย
บับ
เออไง
ขอบใจ
เอาเกือบเนี่ยเกือบรถ
ไอ้พวกจะยังไว้ใจกว่า จึงก็สว่าคนนั้นก็เข้าใจ
เอ้ย
เกือบไปใช้
โอ้ยเออฮะจมปรีจมปรีจ้าแต่ปอสมอแต่ปอ
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน
ไม่เป็นหมดนะ เอาไม่จะรอยไว้เปลี่ยน
เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน
โอเคทุกคน
ลูก เอาไปเป็น
เมื่อนี้มาหา
เลย เป
น้องน้ำเพชรนะครับกับน้องรันแต่ว่าที่แรกว่าสิมากินซินดาแต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแผนเป็นมื้อแลงเดี๋ยวเราจะได้ไปทางอื่น
มื้อแลงพอดีอัน น้องอันไปเก็บผักท่าเดี๋ยวพวกอ้ายมาแต่เวียอะไรกะแวะมากินเลย
โดย โอเค เดี๋ยวสิทักหาอีกว่าประมาณตอนใดมาให้เวลาใดที่ดีที่สุดประมาณบ่าย 3บ่าย 4เนาะ
โดย
เดี๋ยวสิเข้าไปในฮีพูน
มันจะบ่ค่ำ โดย มันจะบ่ค่ำบ่อ้าย
โอเคทุกคน
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อใหม่ก่อนนะคะ
มาเถอะ เป็นจากไหนมันซีเมนต์อยู่ป่ะ <laughs> เสื้อใหม่บ่ได้ซักหนึ่งเลยได้
นะ บริษัทก็ใส่เลย
ใส่ดูครับผม
ใส่ดูเลยค่ะเดี๋ยวฉันเปลี่ยน
อันนี้มะนาว สั่งมาให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> โดยตรง
ขอบคุณเอ้ย ขอบใจหลายๆเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โอเค เดี๋ยวน้องสาวค่อยรอบต่อไปเนาะ
<laughs> น้องสาวลัน ลันเอ้ยเอ้ยได้เสื้อใหม่แล้วเด้อ
คน มื้อนี้มาหาน้องน้ำเพชรเนาะเดี๋ยวมื้อแลงพาทุกคนมากินซินดาด
หมูกระทะ เออพอดีเลยกินตอนนั้นก็ไล่ตอนนั้นก็ได้บ่
เออ
พอดีว่าแบบกล้องของน้องค่ะมันอันนั้น
ไลฟ์อาหารไลฟ์บ่ได้ได
ฮะ แบบว่าไลฟ์สดหั่นนะวันนี้มากินหมูกระทะกับน้ำเพชรค่ะ
เออไลฟ์สด เออไลฟ์สด YouTube ได้ไลฟ์สด YouTube ได้โอเค
เลย
โอเคทุกคน
เพราะว่าตอนนั้น
พอดีเลย
คันว่าสิอัดคลิปมันยาวเลยโทรศัพท์ของน้องมันก็จะ error ขึ้นนะมันจะ
อ๋อเมมมันอันนั้นบ่
โดยมีแต่ไลฟ์มันยังในชั่วโมงยาว
โอเค
นี่มีสวยแล้ว โอเคพอดีอุ่นเลย
โอเค โอเคทุกคน อ่ะประมาณนี้เนาะ
<laughs> ได้เสื้อใหม่
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะอันนี้น้องน้ำเพชร
เดี๋ยวเสื้อใหม่ค่ะ
บ้านธาตุ
บรรทัด
นะครับ
เมืองยมราช
อันนี้เพิ่งกสิไปน้ำบ่หรือไปผู้เดียว
คนเดียวเนี่ยนะ
อ๋อโอเคโอเคทุกคน
โอ้น้องมืออื่นเพิ่นสิกลับท่าแขกแล้ว
เพิ่นสิไปเล่นน้ำหมู่เนาะเดี๋ยวเราสิขออนุญาตตามไปก่อนแล้วเราสิออกไปน้ำก้นโอเค
โดยเอาไปไว้ก่อนเอาไปไว้ก่อน
เออเอาน้ำไปไว้ก่อนนะ
เอา
เราคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบา
โอเค
ย เดี๋ยวเอาขึ้น